กะสิมาห่อพี่น้อง ห่อแล้วค่ะ เห็นบ่เห็นหอยแครงหรือบ่ น้ำตาลทรายค่ะ จูดค่ะ อันนี้จะเป็นเหล่าหอยเหรอ เออเหมือนเดิมไป อันนี้ก็เป็นอันนี้แก หอยแครงใส่หน่อไม้ดีกว่าไหม ฉันชอบกิน ฉันชอบ ขอจานใบหนึ่งค่ะ อร่อยมากคุณ โอ๊ย ฆ่าฉันให้ตายสักทีเถอะคุณ ปะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กับพ้อกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะนะคะบ่มีหยังมาฝากมาต้อนนอกจากมากินตำบักหุ่งร้านเจ้าของล่ะพี่น้องจักสิเฮ็ดอีหยังเช้าก็ตำบักหุ่งแลงก็ตำบักหุ่งมักอีหลีตำบักหุ่งมักจนได้เปิดร้านตำบักหุ่งแล้วก็ขายดีบ่ขายดีพี่น้องมื้อนี้ตำอีหยังแน่พี่น้องค่ะเกาเหลากุ้งสุกหอยแครง กินกับผักกาดขาวค่ะพี่น้องค่ะกินกับ ดอกทานตะวัน อันนี้มันซื้ออีหยังดอกซื้อดีอยู่แต่เว้าเอิ้นก็บ่ถูกดอกขนมเส้นพี่น้องขา นะคะ ค่ะ แบรนด์ใดอยากให้กินขนมเส้นก็ส่งมาให้กินเด้อพี่น้องเด้อส่งมาให้ค่ะพี่น้องขานะคะ เดี๋ยวสิรีวิวให้นะคะส่งมาโหลดพี่น้องขาสิรีวิวให้ เลิศ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่อะมื้อวานเนี่ยกินกับกุ้งแช่น้ำปลาไปแล้ว กินไปนำแนมผู้ชายไปนำแหม ผู้ชายก็บ่มามื้อนี้ อันนี้บ่เคยกินเลยพี่น้องกินแล้วติดใจ มันแซ่บ ลองห่อมันก่อนนะ บ่เทื่อมันแซ่บ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ มันแซ่บอยู่แล้วล่ะพี่น้องค่ะ มันเลิศ ขอแกะหอยก่อนเด้อพี่น้องค่ะ หอยแครงนี่ก็มักกิน กินแล้วก็แซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าหอยอยู่ร้านเนี่ยมันสดนะ พี่น้องคะ หอยก็อีบ่ใหญ่ อีพอดี พี่น้องค่ะ ขอห่อหอยแครงนะ เพราะว่า มันเลิศๆแหม หอยแครงราดซีฟู้ดก็อร่อยเด้ แกเคยกินไหม อร่อยเนาะ ต้องไปจัดที่เราไประยอง พี่น้องคะ กะสิมาห่อพี่น้อง ห่อแล้วค่ะ เห็นบ่ เห็นหอยแครงหรือบ่ พี่น้องคะ บอกคำเดียวว่าแซ่บ จะบอกว่าวันนี้อร่อยมาก พี่น้องคะอันนี้กะมากินกับผักค่ะ ต่อเป็นคนกินผักหลายอยู่แล้ว นะคะพี่น้องคะ บางคนก็ถามว่า อัน ยายต๊อกแต๊กก็คือกินได้กินดีแท้ ข่อยบอกตามตรงแล้วข่อยว่าข่อยมักกินตำบักหุ่งแห้ง ข่อยก็กินพวกของทะเลนี่นะพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ ใส่ข้าวปุ้นแน่แต่น้ำตำบักหุ่งมันคือน้ำซีฟู้ดมันจะออกเค็มๆแต่ว่าก็ เหล้าใส่รส เข้ากัน แซ่บ พี่น้องก็ลองหามากินเบิ่งเด้อค่ะ เมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ย <coughs> กินกับว่ายาก แซ่บกับแซ่บ นี่ครับพี่น้องครับห่อใส่ผักหลายๆลาวเสร็จเลยค่ะลาว แซ่บอีหลีกูกินได้หลายแห้งอ่ะนี่ พี่น้องคะ ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วกับอย่าลืมด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะคุณยังเต็มปากเลย